ที่นี่คือเขาคูจูในจังหวัด Oita เป็นหนึ่งในจุดชมดอกไม้บนภูเขาที่สวยที่สุด สวยเหมือนสวรรค์เลย ดอกไม้เต็มไปทั้งภูเขาเลย แล้วใครมาเดินป่าเดินเขาที่ญี่ปุ่นเนี่ยสำคัญเลยแอดแนะนำเลยว่าอย่าลืมซื้อประกันเดินทางครับ ของ Sompo TravelJoy เนี่ยปกติแอดมาญี่ปุ่นก็ต้องมีประกันเดินทางอยู่ทุกครั้งเลยครับ เพราะเราก็บอกไม่ได้เลยว่าถ้ามาเดินเขาเนี่ยจะเกิดเหตุอะไรบ้าง เพราะปกติแล้วมันก็มีโอกาสเกิดได้อยู่แล้วครับ ประกันเดินทาง Sompo เนี่ยคุ้มครองด้วยสำหรับการเดินเขาแบบที่แอดเดินเนี่ยนะ ไม่ใช่แบบปีนเขาแนวดิ่ง อันนั้นถือว่าเป็นอันตรายเกินไปครับ เขาจะคุ้มครองแบบเดินเขาปกติครับ แล้วถ้าเกิดเหตุขึ้นมาจริงๆเนี่ยก็คือทาง Sompo เนี่ยจะมีบริการ Sompo Assist ก็คือล่ามทางการแพทย์ให้เรามีติดต่อโรงพยาบาล แล้วก็เคลื่อนย้ายผู้ป่วยฉุกเฉิน ไม่ต้องสำรองจ่ายด้วยครับ ก็สบายหายห่วงเมื่อมาเที่ยวญี่ปุ่น สมัครประกันเดินทาง Sompo TravelJoy อย่าลืมใส่โค้ด โกกราฟ สิบห้า ลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ เลือกแผนที่สนใจ จากนั้นก็กรอกรายละเอียดให้เรียบร้อย จากนั้นเช็ครายละเอียด เช็คเบี้ยประกัน จากนั้นก็ชำระเงินจากเครดิตหรือ คิว อาร์ Code ก็ได้ครับ จากนั้นก็รอกรมธรรม์ส่งกลับมาแค่นั้นเลย เสร็จแล้ว